คุณแม่ครับอ้าว
ค่ะเออ
เดี๋ยวชุดสวยๆที่คุณรัชนีใส่
อืมอ่ะดูดูซะหน่อยนะคะ
นะครับแล้วดูชุดของคุณรัชนีก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าข้างในนี่เป็นกางเกงกางเกงนะคะเห็นไหมคะเป็นกางเกงแบบเท่ๆใส่
นี่ สวยงามนะฮะ ครับ
สบายๆนะคะ เป็นตัวใหญ่
ชุดสวยๆแบบนี้นะครับกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับอสมทนะครับผุดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาติตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงส่งเสริมผ้าไทยผ้าถิ่นในโครงการผ้าไทยสวมใส่ได้จริงหรือว่าพลิ้วนะครับวันนี้ชุดที่สวมใส่ทำจากผ้าไหมย้อมคราม
ค่ะ ค่ะ อืมผ้าไหมก็ย้อมครามได้ด้วยเนาะ
คุณรัชนีใส่นี่นะ ไหมย้อมครามครับ
ค่ะ
ย้อมสีจากเปลือกไม้ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วเอามาตัดเย็บให้ทันสมัย
ค่ะ
ผ้าฝ้ายเข็นปั่นเส้นด้ายด้วยมือตามวิธีแบบโบราณทอด้วยวิธีการดั้งเดิมเพื่ออนุรักษ์วิถีของคนในชุมชนให้คงอยู่แบบยาวนานนะครับ
อืม ค่ะ
สานต่อองค์ความรู้ภูมิปัญญาจากบรรพชน
อืม
มาสานต่อเป็นงานหัตถกรรมให้มีชีวิตชีวามากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นผ้าฝ้ายลายผ้าคราม พูดง่ายๆว่าจากปุยฝ้ายมาสู่เส้นใยสีขาวและจากหนอนไหมมาสู่เส้นใยที่เหนียวนุ่มเส้นใยแต่ละเส้นถูกมัดหมี่
อืม ค่ะ ค่ะ
และย้อมด้วยสีแห่งครามเห็นไหมครับ
โอ้โฮ ละเอียด
และทุกเส้นใยถูกถักทออย่างประณีต
อืม
เสื้อผ้าออกแบบเพื่อให้สามารถใส่ได้ในทุกโอกาสทันสมัย
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็แบรนด์ศินีจังหวัดสกลนคร
ขอบคุณค่ะ
และแบรนด์อินดิโก้นะครับนี่อินดิโก้ตอนนี้ท่านผู้ชมสนใจครับนี่ฮะ
อืม
เอ่อ คิว อาร์ Code นะครับท่านสามารถสแกนได้เลยนะครับ แบรนด์ซีนีอันนี้แบรนด์ซีนีนะ
ค่ะ
นะครับ ส่วนตรงนี้แบรนด์อินดิโก้นะฮะแบรนด์อินดิโก้ส่วนที่เห็นอยู่ข้างจอนะครับ คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอน่ะเป็นช่องทางการสั่งซื้อสินค้าจากกระทรวงวัฒนธรรมที่เรียกว่า
ค่ะ
ซี พอต Shop นะครับนี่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 
อ่า ด้านข้างคุณกำพูนะ
ท่านก็สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะสแกนตรงนี้ได้เลย
โอ้
นี
เดี๋ยวนี้ง่าย่นะคะ อยู่ไกลกันไม่ต้องเดินทางเสียค่ารถค่ารานะคะ
ครับ
สั่งออนไลน์ได้นะคะ
อืม